เดือนที่อะไรสวรรค์นั้นจะเปิด ประตูนรกจะถูกปิดเราฟังกันมาจนคุ้นหูและชัยฏอนจะถูกล่ามโดยเฉพาะตัวเป้งเป้งตัวบิ๊กบิ๊กนะดังนั้นโอกาสเนี่ยเนี่ยและบรรยากาศนี่มันเอื้อต่อเราอย่างยิ่งเราจะขายแก่ใครชีวิตของเราเนี่ยเอ้าขายกับชัยฏอนมันให้เราแน่ความสนุกสนานแต่นั่นมันคือมายาทันทีที่เราหลงติดกับมันและเราก็เพลียงพล้ำเป็นทาสของมันเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเก็บเรากลับไปเมื่อนั้นแหละมายาที่เราเห็นมันจะแปรสภาพเป็นอเวจีและนั่นมันไม่ทันที่เราจะแก้ไขแล้วแต่ถ้าเราจะมอบชีวิตเราถวายตัวเราเพื่อแลกกับค่าตัวอันมหาศาลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นะคุ้มค่าคุ้มค่าได้กลับบ้านเก่าแน่นอนบ้านเก่าเราที่ไหนบ้านเก่าเรา Ladduan ไหมอ่ะหรือท่าอิฐไม่เลยบ้านเก่าเราน่ะสวรรค์พี่น้องบ้านเก่าเราทั้งหลายนี่แหละเราชาวสวรรค์ทั้งนั้นท่านอิบรอฮิมอิบนุฮัมอัดฮัมว่าไงนะนูนัสลุมมินนัสลิลญันนะห์ซาบานาอิบลิสเราเนี่ยมันชาวสวรรค์ทั้งนั้นเลยลูกหลานชาวสวรรค์ทำไมเราว่าชาวสวรรค์ก็นบีอาดัมนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็ย้ำกับนบีเราว่าไงอุสอุสกุนอันตะวะซาวจุกัลญันนะห์สวรรค์คือที่พำนักเป็นที่พำนักของโต๊ะอาดัมโต๊ะซิตีฮาวอเสร็จแล้วถ้ามันไม่ตกเป็นของลูกหลานมันจะตกเป็นของใครดังนั้นรอมฎอนนี่จะพาเรากลับบ้านเก่าบ้านที่เราเคยอยู่เรานี่ถูกอิบลิสมันกักขังหน่วงเหนียวด้วยกะมะซียะห์ของผองเรานี่แหละตอนนี้ดุนยาเหมือนค่ายกักกันมันจะลากเราลงนรกให้ได้ท่าเดียวเลยเรามีหน้าที่ที่จะปลดแอกจะฝ่าวงล้อมนี้ออกไปเพื่อที่จะกลับบ้านเราผ่านเส้นทางรอมฎอนนี่แหละทีนี้สิ่งที่จะฝากไว้เป็นข้อเตือนใจเนี่ยก็ไม่กี่ประการอย่างแรกเราต้องตั้งมั่นนะว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องมีอาซัมต้องมีปณิธานที่แน่วแน่เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงใครหรอกถ้าเขาไม่ได้หมายใจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเปลี่ยนแปลงไปหมดนะฟ้าดินก็เปลี่ยนแปลงรอมฎอนเนี่ยณฟากฟ้านี่ในหะดีษเล่าว่าไงในสวงสวรรค์เนี่ยใบไม้มันกรีดเสียงร้องระงมเป็นบทเพลงอันไพเราะโอ้โหประตูสวรรค์ก็เปิดประตูนรกก็ปิดเปลี่ยนหมดภาวะมันเปลี่ยนทั้งหมดชัยฏอนที่มันเคยรุ่มร่าม รังควานคนอื่นมันก็ถูกคุมขังดังนั้นบรรยากาศเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนหรือไม่ถ้าเราเปลี่ยนพระองค์ก็จะทรงตอบสนองและเราเนียดไว้ในใจหน่อยนึงนะเนียดว่าไงเนียดว่าการเปลี่ยนแปลงของเรามันจะเป็นอีกหนึ่งกำลังที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสังคม เนียดอย่างนั้นเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าไงอินนัลลอฮะลายุฆอยยิรุมาบิกอมิน ฮัตตายุฆอยยิรุมาบิอันฟุซิฮิมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรงเปลี่ยนแปลงกลุ่มชนใดจากตกต่ำไปสู่สูงส่งหรือจากสูงส่งลงมาตกต่ำนอกเสียจากเขาจะเริ่มต้น เปลี่ยนแปลงตัวเองดังนั้นท่านคือคนหนึ่งของประชาชาตินี้ประชาชาตินี้จะขยับสูงขึ้นจะพังงาดกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือจะตกต่ำลงเราคือคนหนึ่งที่มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงนั้นตามนัสที่กุรอานยืนยันตามตัวบทที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกแก่เราว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนั้นมันขึ้นอยู่กับสมาชิกของสังคมถ้าแต่ละคนเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แน่นอนนั่นมันคือจุดเปลี่ยนของสังคมดังนั้นเราจึงเพิ่มจงเพิ่มความดีของเราด้วยการอะไรเนียดเจตนาเจตนาเปลี่ยนแปลงตัวเราเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสถานภาพของอุมมะนี้ อุมมะนี้อุมมะของนบีจะต้องยิ่งใหญ่ขึ้นด้วยมีเราเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนั่นประการหนึ่งให้เราเนียดนะประการที่สองต้องเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงกงล้อแห่งการเปลี่ยนแปลงไม่เคยหยุดหมุน กงล้อแห่งการเปลี่ยนแปลงไม่เคยหยุดหมุน และทำไมเราจึงจะปล่อยให้ตัวเองย่ำอยู่กับที่ทำไมเราจึงไม่นำตัวของเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงทั้งๆที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงกระทั่งเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนับสิบนับร้อยนับหมื่นนับพัน เราจะย่ำอยู่กับที่นั้นมันเป็นการกระทำที่เรียกว่าฝืนกฎแห่งความเป็นจริงกฎสามัญกฎของสรรพสิ่งทั้งหลายดังนั้นรอมฎอนนี้ มันเป็นเดือนที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเราเป็นเดือนที่เราจะทำตัวให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อประตูสวรรค์มันเปิดเมื่อประตูนรกมันปิดเมื่อชัยฏอนมันถูกคุมขังขนาดเรื่องของอิบาดะห์มันยังเปลี่ยนเลยในรอมฎอนเนี่ยนบีบอกนาฟิละห์หรือสุนัตที่เราละหมาดเนี่ยที่เราทำเนี่ยคุณค่าของมันเทียบได้เท่ากับฟัรดูในเดือนอื่นๆอุมเราะห์ที่ทำในเดือนรอมฎอนสำหรับคนที่มีโอกาส ภาคผลมันเท่ากับทำฮัจญีร่วมกับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ไม่ได้แปลนะไม่ได้แปลว่าคนที่ไม่มีโอกาสไปทำอุมเราะห์จะไม่มีสิทธิ์ได้รับความดีงามเฉกเช่นนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เคยปิดประตูสวรรค์หรือว่าปิดกั้นโอกาสการเข้าสวรรค์แก่คนใดสวรรค์ไม่ได้อำนวยเฉพาะคนรวยคนมีสตังค์คนที่บินข้ามประเทศไปทำอุมเราะห์ไม่ เราจึงเห็นว่าไง ในหะดีษหลายหลายบทบอกว่าการมายังมัสยิดมาเพื่อที่จะร่ำเรียนแสวงหาความรู้มาเพื่อที่จะรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาภาคผลเหมือนกับการประกอบพิธีฮัจญ์ดังนั้นเมื่อทางหลักเราไม่สามารถเราก็ไปทางสำรองได้นะคนหนึ่งไม่เคยออกซะกาตเลย ถามว่าจะได้รับภาคผลความดีเหมือนคนออกซะกาตได้ไหมทำไมไม่ได้ ทำไมจะไม่ได้ไอ้เรื่องรวยจนนี่ตัวหันคนให้แสดงว่าพระองค์ทรงเปิดโอกาสให้กับคนรวยอย่างเดียวหรือไม่เลยหะดีษถึงบอกว่าไงซอดากอเท่ากับเสี้ยวอินทผลัมมันก็กันเราออกจากนรกได้ซอดากอนิดๆหน่อยๆขอเพียงใจบริสุทธิ์ในเรื่องการละศีลอดเนี่ยเลี้ยงอาหารเนี่ยนบีบอกเลี้ยงเท่านั้นเลี้ยงเท่านี้ก็พอซอฮาบะห์เองก็บอกว่าไงบางคนไม่มีกำลังล่ะ ไอ้ไม่มีกำลังเขาไม่ได้วัดกันที่ปริมาณจะต้องเลี้ยงร้อยสำรับหรือว่านะหลายๆร้อยคนไม่เลยสำคัญอยู่ที่ไหนสำคัญอยู่ที่จิตใจในบางหะดีษบอกว่าแค่รอยยิ้มมันก็เท่ากับซอดากอฮ์แล้วแสดงว่าเราทำอย่างคนอื่นเยอะไม่ได้เราก็มีทางสำรองคือรอยยิ้มที่มันเกิดจากจิตใจจิตใจที่ปรารถนาดีต่อคนอื่นแค่บอกทางคนที่เขาหลงทางผลบุญก็เท่ากับซอดากอฮ์แค่รินน้ำให้กับคนที่เขากำลังกระหายผลบุญก็เท่ากับซอดากอฮ์แทนซะกาตได้ดังนั้นประตูแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเปิดกว้างนะพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง ในเดือนรอมฎอนเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาเปลี่ยนแปลงหมดอามัลอิบาดะห์ก็เปลี่ยนแปลงอย่างที่ว่าเมื่อสักครู่นี้ทำสุนัตผลบุญเท่ากับฟัรดูทำไมพระองค์จึงเปลี่ยนแปลงเพื่ออำนวยให้เรานั้นได้เปลี่ยนแปลงตัวเรา นะให้เราได้เปลี่ยนแปลงตัวเราดังนั้นเบื้องหน้าเนี่ยมันมีอยู่แค่สองทางเท่านั้นเองว่าเราจะก้าวหรือเราจะถอย นะจะก้าวหรือจะถอยเราจะยินดีกับสภาพที่เราเป็นอยู่นี้หรือ ที่ผ่านผ่านมานี่คิดว่าตัวเองดีแล้วกันนั่นหรืออย่าทีเดียวพี่น้องการยินดีต่อต่ออะไรเอ่ยต่อสภาพที่เป็นอยู่เนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าตัวเองเต็มที่แล้วสมบูรณ์แล้วนั่นคือก้าวแรกแห่งหายนะเลยพี่น้องคนดีๆนี่เขามองตัวเองบกพร่องทั้งนั้นแหละ นะเขามองว่าตัวเองยังโอ้โห ยังเอ่อทำน้อยไป บรรดานบีจึงเป็นอย่างนั้นทั้งหลายพี่น้องบรรดานบีทั้งหลายเป็นอย่างนั้นหมดอะไรนิดอะไรหน่อยเขาก็มองว่าเป็นความผิดพลาดใหญ่หลวงเราฟังในหะดีษเกี่ยวกับชะฟาอะห์นะคนวิ่งกันไปในวันกิยามะห์ไปหาโตอาดัมนบีอาดัมบอกลัสตูนากุมฉันยังมีบาดแผลความผิดที่ไปฝืนกิน ลูกไม้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปรามไว้ทั้งทั้งที่ปราชญ์ก็อธิบายตรงกันคล้ายเคียงกันว่านั่นไม่นับเป็นความผิดเพราะหลายๆเหตุหลายๆประการที่ไม่อาจกล่าวได้ในเบื้องนี้แต่นบีอาดัมเนี่ยเขาคนใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจึงมองเรื่องเล็กๆน้อยๆเหมือนว่าเป็นความบกพร่องดังนั้นคนดีเขาไม่รู้สึกยินดีกับสภาพที่เขาเป็นหรอกเขาต้องการที่จะขยับขึ้นไปนะท่านอิบนุอะตออิลลาห์ว่าไงอัสลุกุลลิมะซียะตินวะกัฟละตินวะชะฮวะตินอัรริฎออานินนัฟส์ เบื้องแรกเลยหรือว่าจุดสตาร์ทของการฝ่าฝืนการหลงลืมการเผลอไผลการตกอยู่ในวังวนของคนที่ล้าหลังในสายตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการพอใจต่อสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ไม่ได้เราจะรู้สึกว่าโอ้โหวันนี้ฉันทำความดีมหาศาลเลยแหมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคงจะชื่นชมฉันคนนั้นน่ะกระจอกกว่าคนนี้ด้อยกว่านี่ไม่ใช่วิสัยของคนดีเพราะไอการยินดีกับสภาพที่เป็นมันหมายความว่าไม่ต้องการจะพัฒนาไม่ต้องการจะเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเราจึงเห็นว่านบีวันหนึ่งก็คืนหนึ่งเนี่ยอิสติฆฟารขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมีความผิดเหรอนบีนะ มีความผิดไหมอ่ะก็ไม่มีสักที ไม่มีอยู่แล้วทั้งก่อนการเป็นนบีหลังการเป็นนบีได้รับการคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอิสติฆฟารทำไมขออภัยโทษทำไมด้วยเขาว่าเขามองว่าสิ่งที่เขากระทำต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันควรจะดีกว่านี้ในเมื่อเขาได้รับสิทธิ์แต่งตั้งเป็นถึงนบีใกล้ชิดอัลลอฮฺตะอาลาขนาดนี้แต่สิ่งที่ทำตอบสนองพระองค์เนี่ยมันยังน้อยเกินไปในสายตาเขาดังนั้นสำหรับเราเราจะก้าวหรือจะ ถอยกับทางที่เปิดรอข้างหน้ารอมฎอนนี้อย่าทีเดียวอย่าได้หยุดอยู่กับที่อย่าได้พอใจกับสภาพที่เป็นอยู่นี้เพราะนั่นคือก้าวแห่งหายนะนะนั่นประการที่สองต้องล้อไปกับความเปลี่ยนแปลงต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราให้ได้ต้องดีกว่าเก่านะที่เคยเป็นมาสามมันจะเปลี่ยนแปลงได้สิ่งที่อยากจะฝากเป็นข้อเตือนใจนั่นคือต้องมีการ มีการเตรียมตัวที่ดีมีการวางแผนที่ดีนะอย่ารอให้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเดินมาหาเราเองอย่ารอฟ้าประทานไม่ได้ มันต้องมีการวางแผนนะมันต้องมีการวางแผนและต้องเร็วที่สุด ไอการวางแผนของเราเนี่ยเราจะต้องเสมือนลงนามทำสัญญากับตัวเองเลยทำสัญญากับตัวตัวเราเอง ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงว่าเราจะทำสิ่งนั้นว่าเราจะร่วมสิ่งนี้โดยมีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้เห็นเป็นพยาน ลงนามกันอย่างนั้นเลยนะทำสัญญากับตัวเองอย่างนั้นและเราก็ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพยานดังนั้นอย่าบิดพลิ้ว มันจะเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยสิ่งที่เราต้องการทำเราจะต้องไม่บิดพลิ้วต้องทำสัญญานะไอการทำสัญญานี่สำคัญมันเป็นจุดจุดสำคัญแห่งการเปลี่ยนแปลงพี่น้องที่รักและเคารพนบีมูซาอะลัยฮิสสลามกล่าวกับฟิรเอาน์ กุรอานเล่าอย่างนี้นะกอละอิลมุฮาอินดะร็อบบีฟีกิตาบลายะดิลลุร็อบบีวะลายันซานบีมูซากล่าวกับฟิรเอาน์บอกความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของชนยุคก่อนๆเนี่ย ทั้งหมดมันอยู่ในการบันทึกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตอนที่วิวาทะกันระหว่างฟาโรห์กับนบีมูซานะคุยกันถึงเรื่องประชาชาติก่อนๆนบีมูซาว่าไงที่จะชวนคิดทั้งหมดถูกบันทึกไว้แล้ว ถูกไว้ที่ไหนบันทึกไว้ที่เลาฮุลมะห์ฟูซในการบันทึกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งจะไม่มีสิ่งใด คลาดเคลื่อนไม่มีสิ่งใดหลุดการบันทึกไปได้ แล้วกุรอานก็บอกลายะดิลลุร็อบบีวะลายันซาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่หลงลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่มีอะไรที่หลุดการรับรู้ของพระองค์ได้ ถามพี่น้องนิดหนึ่ง ว่าอัลลอฮฺตะอาลาบันทึกเนี่ยกันพระองค์จะลืมหรือ กันพระองค์จำไม่ได้หรือเป็นไปได้ไหมว่าอัลลอฮฺตะอาลาลืมเป็นไปไม่ได้แล้วทำไมกุรอานจึงสอนเราอย่างนี้ ที่กุรอานบอกเราอย่างนี้เนี่ยเพื่อจะให้เรารู้เพื่อที่จะให้เราได้เรียนรู้ ว่าไอการทำสัญญาหรือการบันทึกเป็นข้อตกลงเนี่ยมันสำคัญ สอนเราสอนมาลาอิกัตพระองค์นะบันทึกไว้ไม่ใช่ไม่ใช่กลัวจะลืม บันทึกไว้เพื่อสอนให้เราได้รู้จักบันทึกได้ทำสัญญา สัญญาที่เรากำลังกล่าวนี้ก็คือสัญญากับตัวเอง ต้องทำสัญญานะอ่าทำสัญญายังไงเรายกมือเลยขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาข้าแด่พระองค์ข้าพระองค์สัญญาว่าข้าพระองค์นี้จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในเดือนรอมฎอนอันมีเกียรตินี้ขอพระองค์ทรงเป็นพยานรู้เห็นขอพระองค์ทรงผลักดันทรงเป็นกำลังสำคัญให้สัญญาของข้าพระองค์นี้มันบรรลุสู่จุดประสงค์ที่ตั้งมั่นและพอเราสัญญาและมีอัลลอฮฺตะอาลาร่วมเป็นพยานเราก็อย่าได้บิดพลิ้วนะบิดพลิ้วงานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่มันร้ายแรงเราตั้งมั่นอย่างนั้นทีนี้ถ้ารอมฎอนมันไม่ทันมาถึงเราก็เอาแล้วอย่างน้อยเราก็ได้เก็บเกี่ยวความดีวันกิยามัตเราจะฟื้นขึ้นมาพร้อมกับเจตนาพร้อมกับคำสัญญานี่แหละบุอิสนา อาลานียาตินา ปราชญ์เขาบอกงั้นเราจะถูกฟื้นคืนชีพมาในวันกิยามะห์เนี่ย พร้อมด้วยเจตนาที่เรามีขณะที่ลมหายใจมันพรากวิญญาณเราออกไป ดังนั้นเนียดไว้ก่อนถ้ารอมฎอนมาถึงเราทำให้สัญญามันสมบูรณ์แต่ถ้ารอมฎอนมาไม่ถึงเราด่วนจากไปเสียก่อนเราก็ได้รับความดีจากเจตนานี้จากข้อตกลงจากสัญญานี้โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยบวชในรอมฎอนเลยไอ้ไม่ต้องเหนื่อยบวชในรอมฎอนเนี่ย มันเรียกว่าไม่ต้องทำก็ได้เปล่านะที่เราได้เคยฟังกันมานิยะตุลมารอิคอยรุมมินอามาลิบางทีเจตนานี่มันล้ำการกระทำไปมันมีเรื่องของประวัติซอฮาบะห์คนหนึ่ง ในประวัติศาสตร์เรียกกันว่าอุซอยริม จะเล่าให้พี่น้องฟังชายผู้นี้เนี่ยเป็นคนจะเรียกว่าเกือบสุดท้ายในหมู่ชาวอันซอร ชาวอันซอรนี่ก็คือชาวเมืองมะดีนะห์ แรกทีเดียวเลยเนี่ยก่อนนบีจะฮิจเราะห์มา มะดีนะห์เนี่ยนบีอยู่มักกะห์ หลังจากนั้นชาวมะดีนะห์ก็เดินทางไปก็มีโอกาสได้เจอกันจนเกิดเป็นสัตยาบันการตกลงทำสัญญาระหว่างชาวเมืองมะดีนะห์กับนบีเขาเรียกไบอะตุลอากอบะห์ ณดินแดนใกล้ๆมีนานะปากทางเข้ามีนาเขาเรียกอากอบะห์ที่เราไปขว้างเสาหินเขาก็เรียกจัมรตุลอากอบะห์ตรงนั้นแหละเป็นจุดที่นบีเจอกับชาวอันซอรและก็ตกลงกันว่าชาวอันซอรจะเปิดเมืองรอ แล้วก็ชาวอันซอรก็เดินทางกลับไปอิสลามก็ค่อยนะแผ่ขยายไปในเมืองมะดีนะห์ปีต่อมาก็มาอีกก็ตกลงกับนบีเป็นไบอะห์ครั้งที่สองจนสุดท้ายอิสลามเนี่ยมันแผ่ขยายไปทั่วทุกส่วนของมะดีนะห์มีอุซัยริมซอฮาบะห์คนนี้ ยังไม่พร้อมใจจะรับอิสลามนะยังไม่พร้อมใจจะรับอิสลามพอนบีอพยพไปจนกระทั่งปีที่หนึ่งเขาก็ยังไม่รับอิสลาม ทั้งๆที่พี่น้องเขาคนในหมู่บ้านเขารับกันหมดจนกระทั่งปีที่สองเข้าสู่ปีที่สามเกิดสงครามอุฮุด พอสงครามอุฮุดช่วงนั้นเขาเดินทางออกนอกเมืองมะดีนะห์พอดี ปรากฏว่าพอกลับเข้ามาสงครามมันได้เริ่มต้นอุฮุดมันก็อยู่นะนอกมะดีนะห์มานิดนึง เขากลับมาอุซัยริมเดินทางกลับมาจากนอกเมืองพอมาถึงมะดีนะห์ปรากฏว่าบรรดาชายฉกรรจ์ไม่เหลือเลยไปไหนกันหมดก็สอบถามได้ความว่านู่นเขาออกไปร่วมสมรภูมิกับนบีที่ชายเขาอุฮุด อุซัยริมเนี่ย ซอฮาบะห์คนเนี้ยตอนนี้ยังไม่เป็นซอฮาบะห์ ในใจนะมีความสนใจเกี่ยวกับอิสลามอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้รับ พอกลับมาจากนอกเมืองเห็นเขาออกไปสู้รบกันหมด ก็ตั้งคำถามเอ๊ะทำไมเรายังล่าช้าอยู่อิสลามมันบกพร่องตรงไหนเราก็สนใจมานานแล้วเอ๊ะไม่ได้การแล้วเขาออกไปรบกันเราหรือจะมาอยู่อย่างนี้อุซัยริมก็ออกไปรบในใจก็ประกาศความเป็นอิสลามก้องนะมีความเอ่อมีความต้องการที่จะออกไปไปสู้ในสิ่งที่บัดนี้มันได้เกิดเป็นศรัทธาในใจแล้วก็ออกไปสู้สู้สู้ กับศัตรูจนกระทั่งสงครามมันเสร็จเรียบร้อยเขาก็ตรวจดูว่ามีใครต่อใครปรากฏว่าไปเจอท่านอุซัยริมกำลัง เรียกว่าเฮือกสุดท้ายของลมหายใจก็สอบถามกันไปสอบถามกันมาว่าท่านออกมาต่อสู้เนื่องจากว่า เรียกว่าความทรนงต่อศักดิ์ศรีของคนมะดีนะห์บ้านเกิดเมืองนอนหรือด้วยใจที่ภักดีต่ออิสลามท่านอุซัยริมก็ตอบบัดนี้อิสลามมันได้ประจักษ์กลางหัวใจและข้าออกมาสู้ในฐานะมุสลิมคนหนึ่งที่หวงแหนศาสนาของเขาและเรื่องก็ไปถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีมุฮัมมัดว่าไงชายผู้นี้เข้าสวนสวรรค์โดยไม่เคยรอก็แม้แต่รอกาตเดียวไม่เคยสุญูดแม้แต่สุญูดเดียว กำลังจะบอกว่าเมื่อกี้นี้ที่เราทำสัญญากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าชีวิตมันพาเราไปไม่ถึงรอมฎอนเราตายก่อนเราก็คงจะเหมือนท่านอุซัยริมรอฎิยัลลอฮุอันฮุที่รับรางวัลไปแบบไม่ต้องเหนื่อยเลยไม่เคยสุญูดแม้สุญูดเดียวแต่ชีวิตของเขาได้รับสวนสวรรค์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อมีความตั้งมั่นทำสัญญาวางแผนและเราก็เชื่อมั่นได้เลยว่าทุกความเหนื่อยยากที่เราได้ทุ่มเทไปสิ่งที่เราจะได้คืนกลับมานั้นคือการฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาประกันอย่างนั้นนะถ้าเราทุ่มเทวัลลซีนะจาฮะดูฟีนาลานะฮดียันนะฮุมซุบุลานา และบรรดาผู้ที่ทุ่มเททำในวิถีที่เราสั่งใช้ในหนทางที่เราปลาบปลื้มลานะฮดียันนะฮุมเราจะมอบรางวัลการฮิดายะห์แสงสว่างที่มันจะกระจ่างกลางใจของเขาเป็นบ่าวที่รักของพระองค์นี่ สิ่งนี้เราก็จะต้องสร้างขึ้นในจิตใจเชื่อมั่นเลยว่าทุกความเหนื่อยทุกหยาดเหงื่อที่เราได้ทุ่มเททุกสรรพกำลังในรอมฎอนเนี่ยสิ่งที่มันจะได้กลับคืนมามันคือฮิดายะห์มันคือการเปลี่ยนแปลงนั่นคือผลตอบแทนที่คุ้มค่าเหลือเกินและพี่น้องสิ่งหนึ่งที่เราต้องจำไว้ นั่นก็คือคำดุอาของนบีซึ่งดุอาบทนี้นะน่าจะเป็น พวกโค้งสุดท้ายแล้วแหละที่เราจะคุยกันด้วยเวลาไม่อำนวย ดุอาบทนี้เป็นดุอาที่สร้างความฉงนแก่บรรดาซอฮาบะห์ ที่ได้ยินเสียงหลุดรอดออกจากริมฝีปากของรอซูลคำว่าอามีน ซ้ำด้วยอามีนและก็ปิดท้ายด้วยอามีนแต่ซอฮาบะห์ไม่รู้ว่านบีอามีนกับอะไรเนี่ยรับดุอาอะไรจากไหน ที่สุดแล้วก็เลยถามกับนบีว่าที่นบีกล่าวอย่างนั้นเนี่ยมันคืออะไรกันเสร็จแล้วนบีก็ตอบคลายความสงสัยบอกไซนาจิบรีลเนี่ยมาพบกับฉัน และจิบรีลก็ได้เอ่ยคำ เป็นคำที่มีราคาแพงพี่น้องที่รักและเคารพจิบรีลได้กล่าวว่าใครก็ตามที่เขาได้มีชีวิตถึงรอมฎอนและเมื่อรอมฎอนนั้นเดินทางมาเคาะประตูชีวิตเขาแล้วก็จรจากไปในที่สุดโดยที่เขาไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบุคคลผู้นั้นจะต้องเข้าสู่นรกวัลยาซุบิลลาห์บุคคลเหล่านั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะผลักไสให้เขาห่างไกลจากความรักความเมตตาของพระองค์เสร็จแล้วญิบรีลก็บอกกับนบีว่าท่านจงกล่าวรับดุอาด้วยคำว่าอามีน ร้ายแรงไหมพี่น้อง ร้ายแรงนะใครคนขอดุอาเดี๋ยวก่อนไซยิดุสไซยิดุลมาลาอิกะอามีนุสสมาประมุขใหญ่แห่งฟากฟ้านายใหญ่ที่สุดของผองมาลาอิกะที่มีนับล้าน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  และใครคนขานรับดุอาด้วยคำว่าอามีนไซยิดุลบะชัรเนี่ยไซยิดุลจินนิวัลบะชัรประมุขใหญ่แห่งพื้นแผ่นดิน นั่นก็คือนบีโอ้โหดุอาที่ขอโดยประมุขใหญ่แห่งฟากฟ้าและขานรับดุอาด้วยประมุขใหญ่แห่งแผ่นดินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ตอบรับหรือ คนที่รอมฎอนผ่านไปโดยไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสิ่งตอบแทนที่เขาได้รับมันน่ากลัวเหลือเกินพี่น้องเขาจะถูกขับไสไล่ส่งให้ออกห่างจากสวงสวรรค์ ห่างไกลจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีไม่ได้จงใจนะเรียกว่าขออะไรที่มันทำร้ายความรู้สึกของอุมมะห์นบีกำลังกระตุ้นนบีกำลังเข็นเราเพราะนบีเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประกันเลยว่าความรู้สึกที่ท่านมีต่อมุมินเนี่ยรออูฟุรรอฮีมบิลมุมินีนะรออูฟุรรอฮีมมีความรักมีความเป็นห่วงอุมมะห์อย่างมากฉะไหนเลยนบีจึงได้เอ่ยถ้อยคำซึ่งมันรุนแรงขนาดนี้เพราะนบีต้องการจะเห็นเราเปลี่ยนแปลงนบีต้องการที่จะเห็นรอมฎอนนั้นยกระดับจิตใจเรารอมฎอนนั้นดึงเราออกห่างจากขุมนรกและพาเราเข้าสู่สวงสวรรค์พี่น้องที่รักและเคารพครับนะขอให้เราถือศีลอดในรอมฎอนนี้เสมือนว่ามันเป็นรอมฎอนแรกในชีวิตเหมือนครั้งแรกเลยเหมือนจูบแรกที่เราได้สัมผัสให้มันหวานชื่นให้เราเต็มที่กับมันนะด้วยความกระหายและให้ปฏิบัติในเวลาเดียวกันเหมือนว่ามันจะเป็นจูบสุดท้ายที่เราจะต้อง จากมัน จากนี้ไปปีหน้าเราจะมีโอกาสได้ถือศีลอดในรอมฎอนอีกหรือไม่เราก็ไม่รู้นบีเคยบอกเราว่าไงอุซกุรุลเมาตฟีศอลาติกาก็หมายถึงฟีซิยามิกาเช่นเดียวกันในละหมาดให้เรานึกถึงความตายซอลลิศอลาตะมุวัดดิอ ละหมาดเหมือนกับเราได้จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วบัดนี้ไม่มีอะไรที่จะกังวลอีกแล้วเราพร้อมที่จะทูลใจถวายชีวิตแด่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีบอกเช่นนั้น นะในว่าให้เราถือศีลอดครั้งนี้เหมือนกับมันเป็นรอมฎอนสุดท้ายของเราแล้วมันจะเป็นรอมฎอนที่หวานหอมและจะนำการเปลี่ยนแปลงนำวิถีชีวิตใหม่ที่มันดีกว่ามากำนันแก่ตัวเราในฐานะมุมินที่มีความรักและซื่อสัตย์ต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องที่รักและเคารพครับเวลาของเราในค่ำคืนวันนี้ไม่น่าจะอำนวยแล้วเราคงต้องจากกันไปขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนความดีงามแก่ท่านพี่น้องที่รักและเคารพที่มาร่วมงานในค่ำคืนวันนี้และอยู่ร่วมพูดคุยและทำความเข้าใจกันในเรื่องราวของศาสนาขอให้ความดีเหล่านี้ปรากฏบนตาชั่งของเราท่านทั้งหลายในวันที่เรากลับคืนสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาญะซัลลอฮุอันนาซัยยิดนะมุฮัมมัดันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาฮุวะอะฮลุวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์